สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับโลกนะครับ Metaverse นะครับหลงซ้อนหลงนะครับในโลกเสมือนจริงนะเทคโนโลยียิ่งเจริญนะคนก็ยิ่งหลงในหลง ไกลความจริงสูงสุดนะครับ นั้นภาพที่เราจะมองเห็นว่าอีกหน่อยนะครับเราจะเห็นมนุษย์นะที่ถูก implant นะด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะครับหรือว่าชิปนะอะไรที่ฝังเข้าไป นะเพื่อจะให้เราอยู่ในโลกของ Metaverse นะครับก็คือโลกเสมือนจริง นะเปรียบเสมือนว่านะเราสามารถนะที่จะมองเห็นโลกซ้อนโลกได้นะก็คือเราจะอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าเมื่อมองผ่านตาเราหรือมองผ่านแว่นตาไปเนี่ยนะเราจะมองเห็นนะสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะหรือเราจะเข้าไปในสถานที่บางแห่งนะที่มันเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เป็นสถานที่จริงนะเป็นสถานที่เสมือนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยี Metaverse นะครับก็กำลังเป็นที่กล่าวขานถึงกันนะแล้วก็ผมก็มองว่าถ้า Metaverse เกิดขึ้นได้ก็อีกหน่อยไม่แปลกนะเราจะเห็นนะครึ่งคนครึ่งมนุษย์นะก็คือมนุษย์เนี่ยอาจจะเอาบางส่วนนะของเครื่องจักรกลนะแล้วหรือว่าพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยฝังเข้าไปก็ได้นะครับนะเพื่อให้มันง่ายนะต่อการที่จะเข้าไปสู่ Metaverse นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเรามองเห็นอยู่แล้วศักยภาพของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อย่างตัวผมเองเนี่ยจบมาทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับก็มีความเข้าใจเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรื่องของไอ้ระบบดิจิตอลโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น Metaverse หรือว่าโลกเสมือนจริงนะเทคโนโลยีพวกอะไรนะ AR นะครับพวกVR นะครับ Virtual Reality เนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่จะชวนคุยกันก็คือว่ามันจะทำให้คนเนี่ยนะที่หลงซ้อนหลงในโลกเสมือนจริงนั่นเอง คือทุกวันนี้คนยังหลงไม่พอ นะหลง กินเที่ยวเล่นนะหลง ในอบายมุขนะหลงใน การดูหนังฟังเพลงนะหลงในมือถือสมาร์ทโฟนนะหลงในเกมมันยังไม่พอนะยังพยายามให้ตัวเองหลงซ้อนหลงเข้าไปอีกนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เรามองเห็นนะครับผมยังเปรียบเทียบเรื่องของ Metaverse เนี่ยคล้ายๆกับ Matrix นะ Matrix ก็คือคนจริงๆเนี่ยนอนหลับอยู่นะอยู่บนโลกนี่แหละเป็นโลกที่เสื่อมโทรมนะครับแต่ว่าเอาปลั๊กเสียบหัวแล้วสามารถเข้าไปสู่ใน Matrix นะเข้าไปสู่ในโลกของ ดิจิตอลนะเข้าไปสู่ตึกรามบ้านช่องที่ทันสมัยนะผู้คนนะมากมายนะดูเหมือนโลกเสมือนจริงนะ Matrix ก็คือคล้ายโลกเสมือนจริงก็คล้าย Metaverse แต่ว่ามันพูดไปถึงอีกขั้นหนึ่งว่าอีกหน่อยคนเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องใส่แว่นหรอกนะเอาปลั๊กไปเสียบหัวได้เลยนะก็ทำให้ สมองคนเนี่ยนะเข้าไปสู่ Matrix นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องราว นะที่ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมก็บอกเกิดขึ้นได้นะเพราะอะไรครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์ประดิษฐ์สร้างอะไรขึ้นมาแล้วใครจะสามารถประดิษฐ์สร้างอะไรขึ้นมาก็อยู่ที่กลุ่มทุน เพราะฉะนั้นโลกนี้เศรษฐกิจแบบนี้ก็เรียกว่าเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะเพราะฉะนั้นทุนนิยมก็คือทุนนำว่าใครมีทุน ก็จะสร้างประดิษฐ์นะนวัตกรรมเทคโนโลยีออกมานั่นเองนะเราจึงมองเห็น นะเทคโนโลยีพัฒนามาเรื่อยๆนะถ้าเราย้อนกลับไปนู่นฮะทศวรรษ 1980 เห็นไหมเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์มาต่อมาพัฒนากันใหญ่นะเข้าสู่ระบบเครือข่าย network เห็นไหมพอเครือข่าย network ก็เข้าสู่ยุคนะที่ไร้สายนะแล้วเข้ามาถึงยุคของสมาร์ทโฟนนะตอนนี้กำลังจะไป Metaverse อย่างเงี้ยเป็นต้นมันพัฒนาเร็วมากนะว่าเกิดขึ้นได้ไหมเป็นไปได้ นะเพราะว่ากลุ่มทุนนะมักจะพยายามทำตัวเองเป็น leader หรือเป็นผู้นำนะการเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะเพื่อจะให้ตัวเองล้ำหน้าไปนะ แต่สิ่งที่ผมห่วงนะครับก็คือว่าคน นะที่ไม่สามารถปรับตัวนะให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นลักษณะของการใช้ทุนนำนะใช้การพัฒนาทางด้าน เทคโนโลยีนำนะของการเปลี่ยนแปลงนะครับของการใช้ทุนนะซึ่งมีมากนะมันทำให้เกิดช่องว่างนะทางความมั่งคั่งรายได้ คือคนรวยเนี่ยมีทุนเยอะนะเพราะว่าเกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง นะจึงทำให้ คนข้างหลังนะคนชั้นกลางคนชั้นล่างเนี่ยนะอยู่ข้างหลังเนี่ยตามไม่ทันนั่นเองนะมันปัญหาของ Metaverse ไม่ใช่อยู่ที่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะแต่ปัญหาที่ผมมองเห็นก็คือว่า Metaverse เนี่ยหรือสิ่งที่ผมเรียกว่าหลงซ้อนหลงในโลกเสมือนจริงเนี่ยนะมันทำให้คน นะที่ธรรมดาชีวิตเนี่ยก็มีความหลงและเป็นพื้นฐานแล้วก็ปัญหาของความหลงเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมานะในการ สร้างปัญหาของชีวิตคนนะในยุคสมัยเมื่อย้อนกลับไปประมาณสัก 30-40 ปีที่แล้วนะที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหลง ในการเสพบริโภค นะแล้วก็มีการใช้จ่ายเกินตัวเกินกำลังนะเป็นเพราะอะไรฮะก็เป็นเพราะว่าความหลงนี่เอง นะหลงใน พวก นวัตกรรมใหม่ๆนะหลงในเทคโนโลยีใหม่ๆมาทุกคนก็พยายามจะซื้อมือถือซื้อสมาร์ทโฟนนะครับซื้อสื่อต่างๆอย่างเงี้ยนะครับมันความหลงต่างๆเหล่านี้จากการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ย นะมันก็สร้างปัญหานะให้โลกมาในตลอดหลายทศวรรษ นะปัญหาหนี้สินนะซึ่งทุกวันนี้ยังแก้กันไม่ได้เลยนะ เพราะว่าการพัฒนาที่มุ่งเน้นนะทุนนิยมบริโภคนิยมมากเกินไปนะโดยการใช้ การสร้างนวัตกรรมนะการสร้างเทคโนโลยีนะดึงให้คนเนี่ยนะเข้าไปนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นมาแล้วในการพัฒนานะในทางด้านนี้ตั้งแต่ยุคทศวรรษ 1980 นะมาจนถึงทุกวันนี้ นะเราก็มองเห็นแล้วว่านะผู้คนเนี่ยนะได้เข้าไปใช้บริโภคนะเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ นะทำให้มีหนี้สินนะทำให้ตัวเอง นะครับใช้จ่ายบริโภคมากเกินไป ซึ่งสร้างปัญหามาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Metaverse เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกถ้ากลุ่มทุน นะอย่างเช่นการนำโดย Facebook นะที่เปลี่ยนชื่อเป็น Meta เนี่ยนะจะพัฒนา Metaverse ขึ้นมาจะพัฒนาไปในทิศทางนี้เทคโนโลยีด้านนี้ใช้โลกเสมือนจริงเช่นนี้นะทำให้ผู้คนหลงซ้อนหลงเข้าไปอีกนะหนักกว่าเดิมอีก อันนั้นผมมองว่าทำได้นะในเชิงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด อาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอย่างเราเห็นมาแล้วอย่าง AI นะอย่างเรื่องของ robot หุ่นยนต์นะครับอย่างเช่น IoT Internet of Things อย่างเงี้ยเราเห็นมาแล้วไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดซึ่งผมจบมาทางวิศวกรรมศาสตร์ผมก็ไม่ได้มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาดเพียงแต่ว่ามันจะทำให้คนนะที่ไม่รู้ความจริงอยู่แล้วในชีวิตจริงตัวเองเนี่ยนะไม่เข้าใจเรื่องกายกับจิตตัวเอง นะไม่เข้าใจเรื่องของกิเลสตัณหาเนี่ยนะยิ่งหลงหนักเข้าไปใหญ่นะหลงเข้าไปสู่ในโลกเสมือนนะของ Metaverse นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะนะคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้อาจจะพูดว่าเอ๊ะนะจะไม่ให้มันมีนวัตกรรมใหม่แล้ว Metaverse ก็บอกสำหรับผมแล้วเนี่ยมีก็ดีนะแต่ผมก็มองเห็นว่ามันก็เป็นโทษสำหรับหลายๆคนนะ ที่มีความหลงอยู่แล้ว Metaverse ยังไม่มาก็หลงเยอะอยู่แล้วหลงจนชีวิตตัวเองเนี่ยนะไม่สามารถจะพึ่งพาตนเองได้นะหนี้สินเต็มไปหมดท่วมทับจนแทบจะแย่อยู่แล้วนะยังไม่รู้จะบริหารจัดการหนี้สินตัวเองอย่างไรจะออกจากกับดักหนี้สินอย่างไร มาเจอ Metaverse ซ้ำเข้าไปอีกนะยิ่งหลงซ้อนหลงมีเปลือกอยู่แล้วไม่พอนะหลงในเปลือกยังเอาเปลือกใหม่มาครอบเขาอีกนะ แต่ว่าถ้ามองในเชิงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันเป็นไปได้นะสำหรับผมนะไม่ได้แปลกประหลาดเพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงว่านะการพัฒนานะแบบ อะไรที่มัน เขาเรียกว่ามันไม่ไปคู่กันนะการพัฒนาที่มันแยกส่วนนะการมองที่แยกส่วนที่มันไม่สอดคล้องกัน นะในทางด้านเศรษฐกิจการเงิน นะในทางด้านของการเมืองสังคมแล้วก็ในทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยที่มันไม่ไปสอดคล้องกันเนี่ย มันจะสร้างปัญหานะให้คนที่ตามไม่ทันปรับตัวไม่ได้เนี่ย เกิดเป็นความเครียดนะเกิดเป็นแรงเครียดนะแรงเค้นในสังคม เพราะปัญหาเก่านะใน 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะของการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมันสร้างปัญหานะให้คนยุคนี้นะมีหนี้สินอะไรเต็มไปหมด ยังไม่รู้จะจัดการอย่างไรเลยนะคราวนี้เรามี Metaverse นะซึ่งจะไปข้างหน้าอีกนะคือไม่รอละจะไปข้างหน้านะแต่คนที่ตามไม่หลังในชนชั้นกลางชนชั้นล่างยังมีอีกมากเลยนะยังปวดหัวอยู่กับเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจการเงินอยู่นะเพราะฉะนั้นไอ้รอยแยกช่องว่างนะทางความมั่งคั่งช่องว่างทางการเมืองสังคมเนี่ยมันจะเป็นปัญหานะที่ผมมองว่า Metaverse จะทำได้ แต่มันจะประสบความสำเร็จมากหรือเปล่านะในเมื่อปัญหาทางการเมืองสังคมช่องว่างนี้มันถ่างกว้างขึ้นมันจะดึงไปไม่ได้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้ผมถึงมองว่า ถ้าเราทำอะไรนะที่มันไม่สอดคล้องกันในการพัฒนาทางเศรษฐกิจ การเงินการเมืองสังคมเทคโนโลยีเนี่ยนะมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่หลายคนคาดคิดกันนะครับว่า Metaverse จะมาเร็วพัฒนาไปเร็วนะเพราะว่า ผู้คนนะยังติดปัญหาเรื่องเก่าๆปัญหาทางช่องว่างทางหนี้สินทางกับดักหนี้สินนะยังเอาตัวไม่รอดอยู่เลยนะในขณะปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น Metaverse มานะเราก็จะมองเห็นนะมันอาจจะไม่สามารถพัฒนานะไปได้รวดเร็วอย่างที่หลายคนคิดก็ได้นะเพราะไซเคิลแรงขับเคลื่อนถัดไปเนี่ยมันกำลังบ่งบอกว่ามันจะสิ้นสุดวงรอบเก่า นะทางด้าน พวก เศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมตามมาด้วยนะเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปมองด้านเดียวแต่ถามว่า Metaverse มาได้ไหมก็มาได้กลุ่มทุนเป็นผู้ lead แต่จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ในขณะที่ชนชั้นกลางชนชั้นล่างยัง หิวโหยอันนี้ก็เป็นคำถามที่ตั้งไว้คิดนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์เสก 5.0 ซึ่งเป็นการนะประชุมนะรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3เนี่ยนะครับ นะจะพูดถึงมุมมองเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้ก็สามารถนะสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้โดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับ ในอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com นะครับ ก็อย่าส่งเข้ามาใน LINE นะเพราะว่าถ้าท่านส่งมาใน LINE ผมก็จะรบกวนนะส่งใหม่นะกลับมาที่อีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com แล้วก็รบกวนส่งข้อมูลให้ครบนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านนะซึ่งการสมัครเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ท่านสามารถร่วมนะสนับสนุนนะในช่องผมนะในชุมชนของผมนะซึ่งท่านอาจจะเข้ามานะร่วมอยู่ด้วยนะโดยสามารถทำได้นะตามอัธยาศัยของท่านนะตามบัญชีนี้นะครับขอทุกท่านฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับเพราะว่าผมมองอาจจะแตกต่างจากหลายท่านนะว่ามองว่า Metaverse เนี่ยมันหลงซ้อนหลงในโลกเสมือนจริงนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ